สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพามาชมที่ดินนะคะ ปัจจุบันปลูกอ้อยนะคะ ที่ดินเก้าไร่กว่าๆนะคะ ไร่ละสามแสนห้าราคาต่อรองได้นะคะ ด้านหน้านะคะติดถนนรถสวนกันได้นะคะด้านหน้ากว้างหก สิบนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปา สามารถ ต่อได้เลยนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปามีถึงนะคะ นี่นะคะบริเวณโดยรอบๆเก้าไร่กว่าๆนะคะไร่ละสามแสนห้าราคาต่อรองได้นะคะ ห่างถนนเส้นหลักหมายเลขสี่ศูนย์ สองสองประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ นี่นะคะบริเวณ รอบๆเลยนะคะ นะคะที่ดินปัจจุบันตอนนี้ปลูกมันอยู่นะคะ นี่นะคะ ด้านข้างริมนู้นจะเป็นบ่อหนึ่งลูกนะคะ ห่างจากถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสี่ศูนย์สองสองประมาณหนึ่งร้อยเมตรห่างวัดหนองยายบัวห่างโรงเรียน ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ นี่นะคะบริเวณพื้นที่โดยรอบๆเลยนะคะอากาศดีนะคะ นี่นะคะ ด้านบนจะสูงนิดนึงเราสามารถดันให้เรียบมา ตรงหน้าถนนได้เลยนะคะนี่นะคะบริเวณโดยรอบๆเลย นี่นะคะ จะพาเดินชมบรรยากาศโดยรอบๆที่เก้าไร่นะคะ เก้าไร่นิดๆนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะไฟฟ้าน้ำประปา มีหมดเลยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่คุณเอกนะคะศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก สี่นะคะ นะคะบริเวณโดยรอบๆ